วาง เดี๋ยวมันก็ไปตามทางของมัน ใกล้เวลาแล้ว องค์ดำแสนจันทราท่านบอกข่าวให้รู้ว่ากายสังขารปล่อยวาง ไม่ต้องไปกังวล ท่านจะจัดสรรจัดการจัดระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างเอง ท่านส่งบริวารมาดูแล ไม่ใช่องค์ดำเป็นบริวารมาดูแล องค์ดำทั้งนั้นมีสีดำนั่นแหละคือองค์ดำบริวารองค์ดำเป็นนักรบที่เคยดูแลกายสังขารมา เป็นทหารเป็นผู้ที่เป็นเหมือนองครักษ์เป็นองครักษ์ปกปักรักษาอยู่ตลอดเวลา ท่านมาดูแลบริวารดูแลลูกหลาน มาทำหน้าที่ของเขาเราก็ทำหน้าที่ของเราไป เขามาของเขาเขาก็อยากชื่นชมบารมีเขาอยากดูแลกายสังขารอยากเห็นลูกหลานที่มีจิตที่ตั้งมั่นมีจิตที่คงจงรักภักดีต่อกายสังขารยังรู้จักหน้าที่ของแต่ละคนนี่แหละคือกายสังขารของกายหยาบขององค์ดำแสนจันทราที่ส่งลูกส่งหลานมาบริวารทั้งนั้นองค์ดำท่านไม่ได้มาเองท่านส่งลูกส่งหลานมาดูแลปูนาคายานาคีที่เป็นองครักษ์กายสังขารนั่นแหละดูแลตั้งมาตั้งแต่เกิดมาแล้วและดูแลตลอดเวลาองค์ดำส่งมาดูแลอยู่ตลอดเวลาไม่ห่างกายสังขารจะดูอยู่ดูแลอยู่กายสังขารอยู่ตลอดรอบข้างรอบเอวมีแต่บริวารทั้งนั้นขอให้เชื่อมั่นตั้งใจปฏิบัติไปลูกหลานองค์ดำลูกหลานองค์ดำมีทั้งลูกหลานผู้ศรีสุโธที่มาดูแลมากมายทั้งปู่อนันตนาคราชมาลงเวหาอยู่บนฟากฟ้าจุฬาในนั่นแหละสู่แดนดินนั่นทั้งป่าหิมพานต์มีทั้งพญาครุฑมีทั้งปู่อนันต์ดูแลอยู่ไม่มีใครแตะต้องได้แค่ใช้กายสังขารให้เป็นประโยชน์คือใช้ให้หลุดให้พ้นจากบ่วงการเวรกรรมคือการชดใช้เวรกรรมนั่นเองรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละคือวิบากกรรมของกายสังขารที่จะต้องชดใช้ปล่อยวางซะเดี๋ยวก็จะหลุดจะพ้นใกล้เวลาที่จะหมดแล้ว <coughs> โอมตะกีโกตังยีกากาโป จิตว่างปล่อยวาง ไม่มีใครแตะต้องกายสังขารได้ ให้เชื่อมั่นที่ทำมาก็ทำมา ก็เพื่อให้ชดใช้เวรกรรมเพียงแค่ให้แตะต้อง พอให้รู้สึกระคายเคืองแค่นั้นเองไม่ใช่ให้ทำจนเลยเถิดทุกคนที่คิดร้ายปองร้ายจะต้องอยู่ในการดูแลของปู่นาคายานาคีไม่มีห่างสายตาไม่ใครมีใครที่จะกล้าทำสิ่งใดเกินเลยเถิดนี้ไปได้มันจะถึงชีวิตไม่รู้ตัวทุกคนรู้ไหมว่าเป็นใคร นี่แหละคือผู้ที่ดำรงชีพเป็นผู้ที่ปกปักรักษาเขตการบ้านเมืองเสียสละทุกภพทุกภูมิทุกชาติมาอย่าไปทำอย่าไปทำร้ายอย่าไปคิดร้ายเพียงแค่อยากชดใช้อยากชดใช้หรืออยากกระทำสิ่งใดอยากเกลียดอยากโกรธอยากทำสิ่งใดเพื่อการแก้แค้นทำเพียงพอสมควรอย่าไปทำเลยเถิดมันจะมีอันตรายต่อตัวเองนี่แหละคือกายสังขารที่จะมีมากด้วยบารมีจะเป็นผู้ที่นำผู้คนมากมายจะนำลูกหลานสายยานหรือครอบครัวนำขึ้นมาวัดป่าภูทับเบิกรับใช้ครูบาอาจารย์และจะได้สืบสานพุทธศาสนาจะได้ช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายในวันข้างหน้ามีใครแตะต้องได้เชื่อเถิดอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้มันเป็นเพียงแค่วิบากกรรมคนที่ไม่รู้ก็คือการกระทำของพวกพญามารที่มีแต่จิตที่ริษยาจิตที่โกรธที่เกลียดมาแต่ภพชาติภูมิก่อนพอใจไม่พอใจอยู่ในจิตในใจของเขาเรื่องของเขาเราทำหน้าที่ของเราทำหน้าที่ไปทุกพระองค์มาดูแลอยู่ณขณะนี้เขาก็ฟังอยู่เห็นแล้วรู้แล้วปล่อยวางลูกหลานจะได้ชื่นชมบารมีองครักษ์ของกายสังขารนี่แหละให้รู้ซะทุกคนจะได้ตั้งมั่นอย่าไปแตะต้องอย่าไปคิดอย่าไปกังวลหรืออย่าไปสับสนกายสังขารเป็นคนที่มีจิตใจคงมั่นกรงไหนกรงนั้นเด็ดเดี่ยวเป็นคนที่มีแต่จิตที่เมตตาแต่กรงมั่นหรือด้วยจิตที่อหังการที่จะต้องปราบปรามพระยามารมาทุกภพทุกภูมิทุกชาตินี่แหละคือกายสังขารแต่จะต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมในชาตินี้ไม่มีสิ่งใดที่จะแตะต้องทำให้กายสังขารได้ระเคืองไขใจแต่สิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นบุญเป็นกุศลทุกสิ่งทุกอย่างต่อทุกคนมันจะเป็นเสบียงบุญของแต่ละคนด้วยซ้ำนี่แหละคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้คุณค่าของผู้ที่ปกปักรักษาคุณเขตคามบ้านเมืองทุกคนจะถึงจะตะลึงในวันหนึ่งปล่อยวางซะมันถึงเวลาที่องค์ดำท่านจะจัดสรรจัดการจัดระเบียบแล้วให้วัดป่าพุทธเบิกเป็นวัดป่าที่มีแต่คุณธรรมมีแต่คุณธรรมอยู่ในจิตในใจของลูกหลานสายญาณหรือจะเป็นผู้ที่คิดร่วมบุญร่วมกุศลมาร่วมเสบียงบุญกับครูบาอาจารย์เดินตามรอยพระบาทของครูบาอาจารย์เดินตามรอยพระพุทธองค์กลับตัวกลับใจคิดดีทำดีนี่แหละคือบุญใหญ่จะได้เกิดอย่าไปคิดว่าตัวเองนั้นสูงส่งคิดซะว่าเราเป็นผู้ที่มาอาศัยพระบุญพึ่งบุญบารมีของครูบาอาจารย์พึ่งบุญบารมีของพระศาสนาพึ่งบุญบารมีของปู่อนันต์เขาสถานที่ของเขามีแต่เทวดามากมายและปู่ดำแสนจันทราที่จุติลงมาเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ถึงบอกว่าทุกคนต้องคิดดีทำดีไม่ใช่มาจะคิดแต่สิ่งอกุศลคิดแต่จะเบียดเบียนกันอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นในสถานะของตัวเองนั่นแหละคือการกระทำของเจ้าที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งใดหนอควรสิ่งไหนไม่ควรทุกสิ่งทุกอย่างผู้บาอาจารย์ท่านเมตตาสิ่งใดเข้าใจในตัวพระท่านพระองค์ท่านบ้างไหม ท่านเมตตาที่อยากให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมเวรกรรมอยากให้สิ้นสุดเวรกรรมในการชดใช้เวรกรรมซึ่งกันและกันให้ดูสิว่าตัวเองจะทำสิ่งใดบ้างคิดสิ่งใดบ้างในสถานีณสถานะของครูบาอาจารย์ที่จะต้องเชิดชูด้วยเกียรติศักดิ์ศรีและคุณงามความดีตอบแทนแต่มาทำสิ่งใดตอบแทนท่านบ้างทำสิ่งใดให้เสื่อมเสียหรือทำสิ่งใดให้เชิดชูบุญบารมีของท่านให้เลิศเลอหรือทำให้ท่านสูงส่งยิ่งขึ้นไปหรือก็ทำให้ drop ลงมาทำให้ท่านเมื่อมัวมองหรือทำให้ท่านเสื่อมเสียทุกสิ่งทุกอย่างพิจารณาดูให้ดีท่านเมตตาด้วยสิ่งใดเมตตาท่านแล้วตอบแทนท่านด้วยสิ่งใดตอบแทนท่านด้วยการกระทำคุณงามความดีเมตตาชี้ทางส่องแสงสว่างให้ทุกคนที่ขึ้นมาหรือจะทำสิ่งใดด้วยจิตของตัวเองที่มีแต่เมตตาหรือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเชิดชูบุญบารมีของครูบาอาจารย์ไม่ใช่มาลบหลู่หรือการกระทำการด้วยจิตของตัวเองเสมอเหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางเสมอเหมือนเป็นผู้ที่นำทางชีวิตของทุกคนมันไม่ใช่เจ้าหลงทางแค่นั้นเองหลงว่าตัวเองนั้นเป็นใหญ่หลงว่าตัวเองนั้นคือผู้ที่เลิศเลอด้วยบารมีมันไม่ใช่เป็นผู้ที่เคยรับใช้ครูบาอาจารย์แต่กบฏกบฏสัตว์หรือจะเป็นสิ่งใดที่เป็นข้าศึกกลับมาชดใช้เวรกรรมซึ่งกันและกันกับครูบาอาจารย์ให้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีร่วมบุญร่วมกุศลสายบุญสายบารมีกับครูบาอาจารย์เป็นคนดีมีจิตใจมีใจที่เมตตาไม่กลับตัวกลับใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นผลวิบากกรรมเหมือนภพชาติต่างๆคือจะต้องเดินทางกลับไปตามทางของท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องกลับไปทางนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นผลในเร็ววันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วทวยเทพเทวดาก็จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นระเบียบให้ศาสนาได้บริสุทธิ์ศาสนาได้เป็นที่พึ่งของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่คิดดีทำดีที่ศรัทธาแรงกล้าต่อพระพุทธองค์ศรัทธาแรงกล้าต่อที่นี้เกิดชาติบ้านเมืององค์พระกษัตริย์ที่ปกปักรักษาเขตขามบ้านเมืองมาทุกพระองค์เป็นค่ามีค่ามีคุณท่านเป็นเทพเป็นพรหมลงมาเกิดถึงได้เป็นเจ้าแผ่นดินคือเป็นเจ้าฟ้าข้าแผ่นดินในสยามประเทศชาติได้มิฉะนั้นจะไม่มีบารมีที่จะเป็นพระพุทธองค์หรือจะมีบารมีเป็นพระศรีอริยเมตไตรได้นั่นแหละคือทุกพระองค์จะมีบุญบารมีเทียบเท่าเสมอกันทุกพระองค์คือเทพพรหมลงมาจุติทั้งนั้นขอให้เชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปทุกพระองค์บินเป็นบุญบารมีเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีและเป็นที่พึ่งของทุกคนได้แต่ขอให้ทำแต่คุณงามความดีทำคุณงามความดีระลึกถึงคุณพระมหากษัตริย์ระลึกถึงคุณแผ่นดินระลึกถึงคุณพระศรีอริยเมตไตรที่ปกปักรักษาเขตขามบ้านเมืองมาระลึกถึงคุณงามความดีของทวยเทพเทวดาชี้ทางที่ให้โอกาสที่ให้อยู่ให้กินให้อาศัยแผ่นดินให้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้เช่นเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างและกลับตัวกลับใจ เจ้าคิดหรือไม่ว่าเจ้าทำสิ่งใดอยู่ท่านทำผิดหรือทำถูกทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดผลต่อตัวเจ้าเองทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นมันไม่ผิดสัจจะวาจาของทวยเทพเทวดาที่กล่าวไว้ว่าหรือสิ่งใดที่กล่าวไว้ว่าหรือพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าธรรมชาติคือกฎแห่งกรรมกรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่ตัวตนคำไทยทำดีได้ดีนั่นเองมีพระพุทธองค์สั่งสอนอบรมมีศีลมีธรรมนี่แหละคือธรรมะของธรรมชาติธรรมะของพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้ที่ท่านรู้ได้รู้แจ้งเห็นจริงจากธรรมชาติถึงไม่มีพระพุทธองค์ธรรมชาติก็จัดสินจัดการทุกสิ่งทุกอย่างคือกรรมกรรมดีกรรมชั่วทุกคนต้องได้รับแค่เข้าถึงธรรมะได้หรือไม่ถ้าไม่มีพระพุทธองค์ถึงมีพระพุทธองค์ก็ยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักคุณค่าในคำสั่งสอนในศีลในธรรมถึงได้บอกว่าถ้ามีสิ่งใดเกิดขึ้นกับตัวเองเจ้าจะรู้ไหมว่าสิ่งใดจะทุกข์เข็ญทุกเวทนาหรือจะเป็นการกระทำถึงสิ่งใดที่จะกลับตัวกลับใจได้เมื่อถึงเวลามันสายไปแล้วมันมีโอกาสทำซะกลับตัวกลับใจทำคุณงามความดีเถิดอย่า ไปสิ้นคิดหรืออย่าไปทำสิ่งใดให้เสียชาติเกิดเสียกำเนิดเกิดมาเปล่าเลยเหยียบย่างแผ่นดินแม่แผ่นนี้ให้มีค่ามีคุณต่อพระองค์บ้างท่านรองรับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสิ่งต่างๆปฏิกูลหรือจะสิ่งใดทั้งความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกอย่างแม่แผ่นนี้รองรับได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เจ้าหารู้ไหมว่าทำสิ่งใดกันอยู่ทำสิ่งใดตอบแทนท่านบ้างแม่แผ่นนี้ท่านรู้ท่านเห็นทุกสิ่งทุกอย่างใครทำดีเหยียบย่างแม่แผ่นนี้นั้นมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานไหมทุกสิ่งทุกอย่างคนดีมีแต่สรรเสริญคนดีมีแต่ความสุขคนไม่ดีมันมีความรู้สึกว่าระคายเคืองเหลือเกินนี่นะพวกอภัยมารมาเหยียบย่างแม่หลังแม่พนี้ให้เจ็บปวดหรือทุกข์ขัดทุกข์เข็นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นกรรมเป็นเวรจากคนวิบากกรรมที่มีบาปกรรมเท่านั้นคนดีจะมีสุขมีแต่บุญบารมีท่านนั่นแหละคือการตอบแทนแม่ผู้นี้คือการทำคุณงามความดีนั่นเองศีลกายวาจาใจนั่นเองทำต่อไปแล้วปฏิบัติต่อไปจะรู้ค่าของคุณงามความดีเองเขาจะตัดสินด้วยกฎธรรมชาติทวยเทพเทวดาเขารู้หลักการของกฎของธรรมชาติใครทำสิ่งใดรู้เช่นเห็นจริงรู้ในการกระทำรู้จิตรู้การกระทำรู้การแสดงออกรู้ความคิดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในจิตในใจสิ่งใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจแสดงออกมาคิดเช่นใดรู้เช่นเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างคิดดีทำดีเถิดจะได้ผลประโยชน์ในชาตินี้และชาติหน้าต่อไปทำกรรมใดที่ผิดพลาดไปก็ขอให้กลับตัวกลับใจสร้างบุญสร้างบารมีใหม่ถ้าเกิดใหม่ได้เหมือนเกิดใหม่ในชาตินี้นั่นแหละคือเกิดใหม่ในวันนี้เกิดใหม่ตั้งแต่วันนี้และตลอดไปกว่าชีวิตจะไม่ตอบแทนคุณแม่นี้ตอบแทนพระศรีอริยเมตไตรตอบแทนคุณพระพุทธองค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบแทนพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาเขตคามอยู่ทุกวันนี้นี่แหละคือศูนย์รวมของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือสายยานหรือพุทธบริษัทหรือไพร่ฟ้าประชาชนของพระองค์นั่นเอง อืม